รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการหยินหยาง ทูเดย์ นะคะกับเรื่องราวดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของหยินหยางฮวงจุ้ยพร้อมกับการดูดวงนะคะก็มาพบกันเป็นประจำได้ที่นี่เวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้เรื่องราวดีๆมีมากมายค่ะไม่ว่าเอ่อเราจะร่วมพูดคุยกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์ท่านเป็นผู้ ก่อตั้งชมรมภูมิโหราศาสตร์ค่ะและวันนี้ท่านจะมีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้เราฟังนะคะก็ติดตามกันได้นะคะส่วนท้ายๆรายการก็จะเป็นการดูดวงซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะส่งดวงส่งคำถามมาได้มายังเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอค่ะเราจะนำมาตอบท้ายรายการค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าพบกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์กับรายการหยินหยางทูเดย์ค่ะ ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงศาสตร์แห่งหยินหยางนะคะและเราก็อยู่กับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์ค่ะผู้ก่อตั้งชมรมภูมิโหราศาสตร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้อาจารย์มีอะไรมาพูดคุยกับเราคะวันนี้
ครับ เอ่อเรา เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง บ้านอยู่อาศัย
ค่ะ
หรือสำนักงาน คืออาคารต่างๆครับขึ้นชื่อว่าอาคารเนี่ยนอกจาก ตำแหน่งของทิศทางอาคารแล้วเนี่ย ให้ตัวตำแหน่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับในอาคารหรือนอกอาคาร ก็ยังเป็นตัวสำคัญ เพราะงั้น
อืมค่ะ
ตำแหน่งผิดก็ทำให้ ธุรกิจหรือที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันทำให้ล้มเหลวหรือเสียหายหรือเดือดร้อนหรือวิบัติได้
โดยโดยปกติโดยปกติก็คือเหมือนกับว่าคนคนจะมาเอ่อตั้งมุ่งอยู่ที่ตรงองศาของของบ้าน
เหมือนกัน ครับ
ถูกไหมคะแต่สัปดาห์นี้อาจารย์จะพูดละเอียดเข้าไปอีกก็คือตำแหน่งภาย
องศาของบ้านนั้นมันมีตำแหน่งต่างๆที่เกิดขึ้น
ที่เกิดขึ้นข้างในภายในบ้านและก็ภายนอกบ้านด้วย
ครับ คือ คือพอองศาเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยมันจะมีแปดตำแหน่ง
ค่ะ
เพราะงั้นแต่ละตำแหน่งก็มีแต่ละบทบาท
อืม อ๋อ
เพราะงั้นตำแหน่งไหนที่ต้องการให้เคลื่อน
อืม
เราก็ต้องให้มันเคลื่อน
อืม
แต่ตำแหน่งตรงไหนที่ต้องการให้มันนิ่ง เราก็ต้องมันนิ่งแต่ตรงที่มันต้องการนิ่งกลายเป็นเคลื่อน
ค่ะ
มันก็เดือดร้อนเสียหาย
ไม่ถูกต้องแหละ อือฮึ
ไม่ดีก็จะเกิด และตรงไหน ตำแหน่งที่ต้องการนิ่งแล้วมันเคลื่อนต้องการเคลื่อนให้มันนิ่ง
ค่ะ
คือมันไม่ได้หมด
ไม่ใช่ละอืม
ครับ เพราะฉะนั้นในบ้านเนี่ยมีทั้งหมดแปดมุม
ค่ะ
แปดมุมเพราะงั้นเริ่มตั้งแต่ ประตูรั้วเลย
อืม
ประตูรั้วพอหลังจากเข้าประตูรั้วก็มีประตูบ้าน
อือฮึ
แต่ประตูรั้วเข้าไป บางทีมันมีที่จอดรถ แล้วบางทีก็มีสระ น้ำเล็กๆเพื่อเลี้ยงปลา ครับอันนี้พวกนี้คือเกี่ยวกับตำแหน่ง
ค่ะ
เพราะงั้นตำแหน่งตอนนี้ที่เกิดขึ้นกับตัวบ้านตรงนี้เนี่ยแต่ละมุมเนี่ยความหมายก็คือนิ่งหรือเคลื่อน เช่นประตูนี่คือเคลื่อนไหว ครับ สระน้ำก็คือเคลื่อนไหว
เคลื่อนไหวค่ะ
แต่ถ้าต้นไม้นี่คือนิ่ง
ต้นไม้ก็คือนิ่ง
ก้อนหินก็คือนิ่ง
ค่ะ
หรือไม่ทำอะไรก็คือ
สระน้ำล่ะอาจารย์
เป็นกลาง สระน้ำนี่คือตัวเคลื่อน ครับ เหมือนอย่างเครื่องซักผ้านี่คือตัวเคลื่อนละที่จอดรถก็เป็นตัวเคลื่อน
เคลื่อนไหว คอมแอร์ก็เคลื่อนไหว
คอมแอร์ ก็เป็นคอมและแอร์ก็เป็นตัวเคลื่อน
ใช่ไหมคะ อ
ครับ
ืม
นอกจากตัวเคลื่อนก็ยังมีตัวเตาไฟ เตาไฟคือการเผาไหม้
ค่ะ อืม
เพราะงั้นตรงนั้นถ้าไม่ดี ตั้งลงไปถูกเผาไหม้ไปก็ดี แต่ถ้าตรงนั้นเป็นตัวที่ดีตั้งลงไปตัวดีถูกเผาไหม้ไปมันก็ไม่ดี
ก็ไม่ดีอืม
ครับเพราะงั้น ตำแหน่งทั้งหมดตรงนี้เนี่ยก็เกี่ยว เกี่ยวข้องกัน แต่ความหมายของตำแหน่ง มันต้องมีกระชับของการใช้สอยต่อเนื่องกัน
อือฮึ
นะเช่น
ใช่ใช่
ก็มีบางกรณี ห้องครัวเนี่ยก็จะแยกออก เป็นคาคารหนึ่งเพราะงั้นพอแยกออกพับเนี่ย ข้ามไอ้ตัว ตัวแสงอาทิตย์ มันไม่มีหลังคา
ค่ะ
ข้ามเป็นช่วงเดียวเนี่ยก็ไม่ดีละ ตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นตัว เป็นตัวสารพิษหรือเป็นตัวเชื้อโรค
อืม
ก็คือไม่ควร
ไม่ควร
อันนี้เขาเรียกว่าไม่ปลอดภัยละ
ค่ะ
เมื่อห่างไปแค่ไหนก็ได้แต่ต้องมีหลังคา ครับ
อ๋อ
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
หรือห้องครัวอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ห้องอาหารเนี่ยไปตรงไกลเนี่ย
มันก็ไม่ต่อเนื่องแล้ว
มันไม่กระชับแล้ว
ใช่
ครับทุกอย่างมันต้องมีตัวมีมีตัวกระชับเออเหมือนอย่างตัวบันไดบันไดก็คือตัวเคลื่อนไหว
ค่ะ
ห้องน้ำก็คือตัวเคลื่อนไหวเออเมื่อห่างไปแค่ไหนก็ได้แต่ต้องมีหลังคา
อ๋อ
ครับเพราะงั้นถ้าไม่มีหลังคาก็คือไม่ปลอดภัย
ไม่ปลอดภัย
เออเหมือนอย่างตัวบันไดบันไดก็คือตัวเคลื่อนไหว
ค่ะ
ห้องน้ำก็คือตัวเคลื่อนไหวแต่ถ้าห้องน้ำเนี่ยอยู่ใจกลางบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้
ตรงนั้นหมายความว่ายังไงคะอาจารย์ ดีหรือไม่ดีจริงๆแล้วเนี่ย
คือมันไม่ดีแล้ว
พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด
เมื่อห่างไปแค่ไหนก็ได้แต่ต้องมีหลังคา
อ๋อ
ครับเพราะงั้นถ้าไม่มีหลังคาก็คือไม่ปลอดภัย
ไม่ปลอดภัย
เออเหมือนอย่างตัวบันไดบันไดก็คือตัวเคลื่อนไหว
ค่ะ
ห้องน้ำก็คือตัวเคลื่อนไหวแต่ถ้าห้องน้ำเนี่ยอยู่ใจกลางบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้
ตรงนั้นหมายความว่ายังไงคะอาจารย์ ดีหรือไม่ดีจริงๆแล้วเนี่ย
คือมันไม่ดีแล้ว
ก็คือว่าถ้าห้องน้ำเนี่ยเหมือนตั้งลอยๆอยู่โดยที่ไม่ได้เหมือนชิดไปด้านใดด้านหนึ่งของตัวบ้าน
ห้องน้ำ ใช่
ถือว่ากลางบ้านแล้วถูกไหมอาจารย์
ถือว่ากลางบ้านถูกต้องเพราะงั้นนี่ก็ไม่ดี
จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์หมาย
เพราะงั้นข้อแรกเกี่ยวกับโรคหัวใจ
อืม
ข้อที่สองเกี่ยวกับภูมิแพ้
ค่ะ มันก็จะมีผลต่อสุขภาพ
เกี่ยวกับสุขอนามัย
ไอ้แต่แต่ก็แต่ก็พูดง่ายๆคือเพราะกลางบ้านกลิ่นมันก็กระจายทั่วบ้านมันก็ทำให้สุขภาพไม่ดีจริงๆแล้วมันก็เป็นมันก็เป็นหลักเหตุและผลถูกไหมอาจารย์
ครับ ครับ
อืม
เพราะเพราะตรงกลางเนี่ยความหมายก็คือเกี่ยวกับหัวใจ
อืม
แต่ตัวนี้ตัวอากาศอะตัวตัวกลิ่นอะตัวตัวเชื้อโรคอะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้
อือฮึ
เพราะงั้นก็เนี่ยก็จะมีสองอย่างนี้
แล้วอย่างค่ะอาจารย์ค่ะค่ะ
และยังมีนะ ในกรณีตั้งสระน้ำเหมือนกัน ถ้าอยู่ทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตกของบ้าน
อือฮึ
แต่ตำราเขาบอกว่า มีสระมีสระน้ำไว้อยู่ออกหรือตกเนี่ยอยู่ไปอยู่ไปจะตาบอด
แสงสะท้อน
ครับเพราะมันตัวแสงสะท้อนเข้าไปเนี่ยมันเป็นตัวเคลื่อนไหว
ค่ะ ค่ะ ใช่ ๆ ใช่จ้ะ
แต่มันก็จริงๆนะที่เจอมาเนี่ย
อือฮึ
มันยังไม่ถึงกับตาบอดอะแต่ว่าตามันจะเสีย
อืมตาพร่าแล้ว
ตามันฝ้า พอเนี่ยอยู่ๆไปตาฝ้าละ
อืม ค่ะ
ครับ เพราะงั้น ตำแหน่งต่างๆนั้นมันมีความหมายมาก
อือฮึ
นะโดยมันข้อแรก เกี่ยวกับเรื่องทิศทาง
อืม
ข้อที่สองเกี่ยวกับแสงสีเสียง นะแล้วก็ลมกลิ่นฝุ่นเชื้อคือเกี่ยวกับเกี่ยวกับแสงพระอาทิตย์
ค่ะ
เกี่ยวกับทิศทางลม
ค่ะ
ครับเพราะงั้นทิศทางลมเนี่ยถ้าเรา ต้นลมเนี่ยมันมีตัวไม่ดี
อือฮึ
มันก็พากลิ่นมาให้เรา
ค่ะ
เพราะงั้นถ้ามีกลิ่นมีไม่ดีมีอะไรถ้าอยู่ ตรงปลายลมเราก็ปลอดภัย
อืม
ก็ก็ไม่เป็นไร ถ้าเสียงที่รบกวนอ่ะอยู่ทางปลายลมเราก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าอยู่ต้นลมเนี่ย เราแย่แล้ว เสียง ลั่นไปทั้งกลางวันทั้งกลางคืน อยู่ต้นลมเสียงมันก็เข้ามา พระอาทิตย์แสงที่สะท้อนเราก็เดือดร้อน เพราะงั้นทั้งหมดเนี่ยก็อยู่เกี่ยวกับตัวตำแหน่งต่างๆของบ้าน
อือฮึ
ครับเพราะงั้นตำแหน่งต่างๆของบ้านเนี่ยเหมือนอย่างห้องครัวอย่างเนี้ยที่เจอบ่อยไปอยู่ที่ต้นลม
ค่ะ อ๋อ
เพราะงั้นกินในห้องครัว
มันก็เข้าบ้าน
มันเข้าบ้านนะเพราะงั้นพอเข้าบ้านถ้าบ้านที่เขาเปิดแอร์นะมันก็จะสะสมละ
ใช่
แต่ถ้าไม่เปิดแอร์เปิดหน้าต่างโล่งๆมันยังเข้ามาแล้วยังมาออกไปได้
มันก็ ใช่ ก็ระบายออกได้ใช่ไหมคะ
อ่ามันก็ยังมันก็ยังโอเค
อือฮึ
ยัง ยังเรียกว่าดีขึ้นมาหน่อยแต่มันก็ไม่ถูกละพอ
อืม อือฮึ
ทำอาหารกิน แรงๆนี่
ใช่
บางคนแพ้กินก็อาชีพแล้ว
อืม อืม ใช่ก็อาจจะจามได้
ครับ เพราะงั้น ตำแหน่ง ต่างๆเนี่ย ทุกอย่างมีความสำคัญของบ้านหมด พออยู่ในองศาเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยเราจะรู้แล้ว
อือฮึ อืม
เพราะองศาตรงนี้มันจะบอกเลยพระอาทิตย์ขึ้นตรงไหน ลมมาจากทางไหน
อือฮึ
กระแสต่างๆที่ เข้ามา ออกตกเหนือใต้แล้วก็มุมอีกสี่มุมเนี่ยมันเป็นยังไง
อือฮึ
ก็จะ ก็จะบอกอยู่ในนี้ เพราะฉะนั้น
อืม
เรื่ององศาเนี่ย เป็นตัวทำให้เรารู้ทุกอย่าง
อือฮึ
ของ กระแสอากาศ กระแสแสงอาทิตย์
อืม
กระแสของลม ครับถ้าไม่มีองศานี่ เราไม่รู้นี่
ค่ะ
นอกจากว่าเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราได้กิน
อืม
ได้ลม ได้อะไร เพราะงั้นบางที ถ้ามันช่วงนั้นไม่มีลมเราก็ไม่รู้ละ
อื
ครับ
ม
แต่พระอาทิตย์เนี่ยถ้าเราไปกลางวันเราก็ไม่รู้อีก
อืม
ครับเพราะฉะนั้น ถ้าเรามีองศาอะไรขึ้นมาแล้วทุกอย่างเราจะรู้หมด ก็ที่อะไรเกี่ยวข้องทั้งทางด้านธรรมชาติเกี่ยวข้องทั้งทางด้านกระแส เกี่ยวข้องทั้งทางบทบาทต่างๆตามตำแหน่งตรงนี้เนี่ย มันมันก็จะเกิดขึ้นละ มันอย่าง ไอ้ตัวห้องน้ำเนี่ยอยู่ตรงกลางบ้านเลยเนี่ย
ค่ะ
จริงๆเนี่ย โดยทั่วๆไปก็ไม่มีใครชอบอยู่แล้ว
ใช่
ไปอยู่กลางบ้านได้ยังไง ครับแต่ก็เคยเจอมา มาอยู่ตรงกลางบ้านคือคล้ายๆกับว่าตรงนี้ห้องน้ำตรงนี้ห้องนางเด่นไม่รู้ห้องน้ำจะไปไว้อยู่ตรงไหนก็เลยเอาน้ำไว้ตรงกลางก็แล้วกัน
แต่ส่วนใหญ่อาคารพาณิชย์ส่วนใหญ่ ก็จะชอบเอาห้องน้ำเนี่ยไว้ เอ่อ ใต้บันไดแบบว่าทางขึ้น
ใต้บันได
อันนั้นถือเป็นกลางบ้านไหมอาจารย์
เขาเรียกอยู่ริมละ
อืม
อยู่ริมแต่ริมแต่ริมแบบอากาศมันไม่ถ่ายเท
อ๋อ อา ใช่ อันนั้นก็คือไม่ถ่ายเทไงอาจารย์
เพราะงั้น ตัว ตัวปัจจัยของห้องน้ำเนี่ยก็คือ อากาศต้องถ่ายเท และต้องรับแสงอาทิตย์
อืม
ต้องมีแสงอาทิตย์เข้าห้องน้ำได้
อือฮึ อืม
ครับเช่นเดียวกับห้องนอน
ค่ะ
ห้องนอนเนี่ย ต้องรับแสงอาทิตย์นะแต่ในเวลาเดียวกันต้อง ต้องมีรับลมเพราะลมเข้าห้องได้เปิด
อือฮึ
ให้มันออกได้อากาศก็ถ่ายเท
ค่ะ
เออมันต้องมีข้างใดข้างหนึ่งอะตะวันออกก็ได้ตะวันตกก็ได้ มันมีแสงอาทิตย์เข้าได้เนี่ยแสงอาทิตย์คือตัวฆ่าเชื้อ เออมันมีตัวหนึ่งเขาว่า เฮียงเอียงหวยบักจ้าห้องชง
อือฮึ
คือบ้านใดแค่ห้องนอนใดถ้าไม่มีแสงอาทิตย์ อยู่เราจะไม่เติบโต
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการ ในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการพัฒนาสังคม ด้านการสาธารณสุข และด้านการพัฒนาการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงหยินหยางสัญจรนะคะและแน่นอนค่ะช่วงนี้ก็จะพลาดไม่ได้อีกเช่นกันนะคะกับการดูดวงกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาตั้งแต่เริ่มรายการนะคะมายังเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอค่ะฝากดวงฝากคำถามนะคะเราจะนำมาตอบท้ายรายการค่ะค่ะเริ่มตัวดวงแรกนะคะอาจารย์ดวงของคุณจูนค่ะจากจังหวัดปราจีนบุรีเป็นคุณผู้หญิงเกิดวันอังคารที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเวลา
ครับ ครับ
สิบเอ็ดโมงเช้าค่ะ
ครับ ดวงนี้ตอนนี้อายุ สี่สิบสอง
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ เป็นดวงปิด คำว่าดวงปิดก็คือ <coughs> ดวงก็จะหงุดหงิด
หงุดหงิดง่ายไม่ได้ดังใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
แล้วหงุดหงิดง่าย หงุดหงิดง่าย แล้วทำอะไรมักจะไม่ค่อยได้ดั่งใจ
อืม
แล้วชีวิตถูกจำกัด ครับ แต่ดวงนี้เนี่ย ฐานการเงินเขาดีมาก เขาไม่เคย
ค่ะ
เรื่องเงินไม่เคยขาดแคลน
อืม
มีมากมีน้อยจนยังไงเขาก็มีตังค์
อือฮึ
ครับแต่ว่ารวยยังไงเขาก็ไม่หวือหวา ครับ ดวงนี้เป็นดวงต้องถือว่าเป็นดวงคิดมาก แล้วก็มีวินัยทางการเงินมาก
ค่ะ
แต่ว่ามีน้ำใจอย่างหนึ่ง ถ้าเจอใครพูดแล้ว แล้ว
ถูกใจ
ถูกใจ คือเชื่อได้ว่าเป็นจริง
ให้
เท่าไหร่เท่ากันเลย เพราะงั้นถ้าเขาตั้งใจมาหลอกนะ จะถูกเขาหลอก
อืม
ถูกเขาหลอกหมดได้เหมือนกัน เพราะงั้นดวงนี้เนี่ย
ค่ะ
หงุดหงิดก็จริงนะ แต่เป็นคนกตัญญูมาก
ค่ะ
กตัญญูแล้วก็มีน้ำใจ
ค่ะ
แต่ปัญหาก็คือจะมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับไตกระดูกสันหลัง
อือฮึ
ท้ายทอยและหู
ค่ะ
เพราะงั้นเรื่องสมองเนี่ย หูกับสมองคือตัวเดียวกัน
ค่ะ
ก็ ก็ไม่ค่อยดี แล้วตั้งแต่อายุ
ค่ะ
สี่สิบเอ็ด นับจีนนะฮะ
ค่ะ
ก็คือตั้งแต่พศหกหนึ่ง
ปีที่แล้วค่ะ
เอ่อ พศหกหนึ่ง เป็นต้นมา
เป็นยังไงคะอาจารย์
ลงทุนไม่คืนทุน ปล่อยหนี้หนี้จะศูนย์
ค่ะ
ถ้าให้ใครยืม ยืมแล้วไม่กลับละ
ค่ะ
หายไปเลย เพราะดวงนี้ฐานการเงินดีมาก
อืม
แล้วเขามีระเบียบวินัยทางการเงินดีด้วย
อือฮึ
และไอ้ตัวเกาะติดตรงนี้เนี่ย ปิด ปิดทิ้งไปเลย เพื่อไม่ให้เขาทำให้ดวงปิด แล้ว
อือฮึ
พอดวงปิดมันจะทำให้เขาเสียโอกาสด้วย
ค่ะ
ครับ เพราะงั้นก็ปิดตัวที่เขาเกาะติดอยู่ตัวหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งทำให้เขาชีวิตเสียโอกาส ติดตัวหงุดหงิด อารมณ์ พอหงุดหงิดปั๊บอารมณ์ก็บางทีอารมณ์ก็ไม่ค่อยดี
อืม
แต่โชคดีว่าเป็นคนมีน้ำใจแล้วก็กตัญญู
อือฮึ
เพราะฉะนั้นดวงนี้เนี่ยหลังจากปรับ ตัวยึดติดตรงนี้เนี่ย
อืม
คลายออกมา
ค่ะ
นะแล้วก็ปรับตัวให้มีตัวอารมณ์ที่ดี
ค่ะ
นะตัวอารมณ์ที่ที่ดีเกิดขึ้น แล้วดวงนี้จะเป็นติดตัวอ่อนแอ ค่อนข้างจะอ่อนแอแต่ไม่ได้อ่อนแอมาก อ่อนแอเนี่ยถ้าก็จะเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ ปอดผิวหนังหลอดลมภูมิแพ้แต่ในนี้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ได้มีปัญหานะ
อือฮึ
เพราะ ตัวถนนชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นตัวทำให้ทองก็มีมีกำลังเพราะงั้นไม่มี
ค่ะ
ไม่ค่อยมีปัญหาแต่จะมีปัญหาเมื่อพศหกเก้าเนี่ยจะมีปัญหา
อืม อือฮึ
หกเก้ามีปัญหาคืออะไรเกี่ยวกับปอดผิวหนังหลอดลมกับภูมิแพ้ละ ครับแต่ช่วงนี้เราจะแก้ให้ให้ดวงมันเปิด แล้วปรับให้ดวงแข็งแรงขึ้นแล้วให้มีอารมณ์ที่ดี
อืม
คือมองมองโลกในแง่ดี
อือฮึ
ครับ
อย่าหวาดระแวงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
คือดวงมันเปิด คือดวงมันเปิดพับเนี่ย
ค่ะ
อารมณ์มันดีเพราะอารมณ์ดีพับมันก็มองโลกในแง่ดีละ
อะฮะ มันก็ ค่ะ
แต่ตัวคุณเองนั้นต้องไปดูเอาเองว่า
ใช่ต้องต้องถูกต้องไหมเวลาแบบ
วันเดือนปีเกิดถูกไหม แล้วก็เอาตัวแปลนบ้านมา
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะมาวิเคราะห์อีกทีว่า
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมมันถึง
อืม
ไม่ได้ไม่ได้เป้าตามที่กำหนดไว้
อือฮึ อือฮึ
ครับเพราะงั้นทุกอย่างเนี่ย เราต้องดูจากที่มันเกิดขึ้นอันนั้นคือความจริง
ค่ะ อือฮึ
ครับ แล้วเราเราดูตัวความจริงตรงนี้เนี่ยมาปรับอีกทีหนึ่ง
อือฮึ
แล้วตอนนี้ก็จะลงตัวละ
ดวงถัดมาค่ะ ดวงของคุณพิษนะคะ จากจังหวัดปทุมธานีค่ะ เป็นคุณผู้ชายเกิดวันจันทร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ เวลาเที่ยงค่ะอาจารย์
ครับ ตอนนี้กำลัง เข้าถนนชีวิต ใหม่
ค่ะ
เข้าชีวิตถนนใหม่
ค่ะ
ถนนชีวิตใหม่
ค่ะ
นับจีนอายุสามสิบหก
ค่ะ
ปีนี้เป็นเป็นปีเป็นปีเริ่มต้น
ค่ะ
และดวงนี้ ไม่รู้เป็นดวงคุณชายหรือเปล่าเพราะดวงนี้เหมือนกับดวงคุณชายอ่ะ
อือฮึ
เงินมีพร้อม แล้วไม่มี คือ มรดกคือพ่อแม่มีตังค์อ่ะแล้วใช้ตังค์ได้เต็มที่ไม่มีใครแย่ง
อือฮึ
ครับแล้วก็สบายสบาย เพราะงั้นดวงนี้เนี่ย เหมือนกับคุณชายรู้แต่ใช้คนมีคนให้ใช้
อือฮึ
คนจะใช้เขาเนี่ยไม่มี ใช้เขาไม่ได้เขาไม่ให้คนอื่นใช้แต่เขาจะใช้คนอื่น
อืม <laughs> ค่ะ
แล้ว แล้วเหมือนกับอยู่บนกองเงินกองทอง
ค่ะ
ครับอันนี้คือตามดวง
จ้ะ
จะเป็นแบบนี้เพราะงั้น ผู้อุปถัมภ์ค้ำเพราะดวงนี้เป็นไฟใหญ่
ค่ะ
แล้วมีตัวผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนมาก็เป็นตัวใหญ่เพราะงั้นไฟใจเจอไม้ใหญ่ไฟมันลุกเต็มที่
อื
เพราะฉะนั้นดวงนี้สบายมากสบายสบาย
ม ใช่
พอ หมดจากพ่อแม่สิ้นบุญพับเนี่ยตัวเองจะลำบากแล้ว ครับ แต่ดวงนี้รู้สึกว่าพอพอพ่อแม่ไม่อยู่เนี่ยมีคู่ครองที่ดีนะ
อืม
นะภรรยาก็ดูแลเขาอย่างดี
ก็มีเหมือนมีก็ถือว่ายังมีบุญวาสนานะคะอาจารย์ที่แบบว่า
ครับ แล้ว ครับ แล้วพออายุมากภรรยาดูแลไม่ไหวแล้ว
ค่ะ ลูก
ลูกก็ดูแลเขาไหว
โอ้
เพราะงั้นผมว่าดวงนี้
ดี
เป็นดวงดวงคุณชาย
อืม
ดวงมีบุญไหนๆก็เป็นดวงคุณชายแล้วก็รักษาสภาพของคุณชายไว้ปิดตัวคู่แข่งไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็ยังปกติเขาก็ยังดีได้แต่ในนี้มันก็ยังมีตัวที่ขัดแย้งอยู่บ้างขัดแย้งอยู่บ้างก็คือในเนี้ยสิบสองวันเนี่ยมันมีตัวอุบัติเหตุวันหนึ่ง
ค่ะ
เพราะจะจะแก้ตัวเนี้ยคือสิบสองเดือนจะมีตัวอุบัติเหตุเดือนหนึ่ง
อือฮึ
ในเวลาเดียวกันมีตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวนี้เนี่ยมันมาปิดไอ้ไอ้ตำแหน่งตัวสติเพราะดวงนี้มักจะขัดสติคือเหลืองกันไปเป็นดวงคุณชายซะจนเหลืองคือคนอื่นใช้เขาไม่ได้เขาจะใช้คนอื่นได้
อืม
แล้วพอมาเข้าช่วงนี้คนอื่นไม่เขาใช้เนี่ยเขาจะเครียดละจะเป็นเวลายี่สิบปี
อืม โอ้โหนานนานเกินนะอาจารย์
ครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาแก้แหละ
ค่ะ
แก้เพื่อให้มันอย่างน้อยที่สุดไม่เหมือนเดิมทั้งหมดก็มีส่วนเหมือนเดิมบ้างสักครึ่งหนึ่งสักอย่างน้อยได้สักครึ่งหนึ่งเหมือนเดิม
ใช่ใช่
ก็ยังดีครับเพราะงั้น
ใช่ค่ะ ต้องมาแก้นะคะ
ชีวิตก็จะชีวิตก็จะชีวิตก็จะปกติและจริงๆแล้วเนี่ยดวงทุกคนก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
อือฮึ
แล้วเขาจะได้ทำงานเป็นแต่ถ้าไม่เจอคู่แข่งแล้วต่อไปเกิดคู่ครองไม่ได้อย่างที่คิดอ่ะแล้วทำยังไง
อืม อืม
ครับ
ค่ะ
แต่มันมีตัวนี้นะพอเข้าอายุหกสิบเอ็ดเนี่ยตัวการเงินเขาจะล้มเหลวละช่วงนั้นเขาจะพอการเงินล้มเหลวแล้ว
ค่ะ
ปัญหาจะเกิดละช่วงนั้นจะเกี่ยวกับบางทีเกี่ยวกับสุขภาพด้วยเพราะฉะนั้น
ต้องแก้เนาะอาจารย์
ดวงทุกคน
ค่ะ
ก็มีจังหวะล้มดีกับไม่ดีเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่แก้เพราะตรงนี้อายุหกสิบเอ็ดเนี่ยเป็นช่วงที่เลวร้ายเนี่ยเพราะงั้นเป็นช่วงที่ทุกข์ที่สุดเพราะช่วงนี้พออายุมากเนี่ยร่างกายก็อ่อนแอแล้ว
อืม ใช่
ความแข็งแรงก็น้อยลงแล้ว
ค่ะ
เพราะงั้นจะทำอะไรก็ทำได้ไม่เต็มที่ดีในช่วงต้นชีวิต
ค่ะ
ไม่ดีในช่วงปลายชีวิตก็ชีวิตวิบัติเขาเรียกชีวิตวิบัติอพอถึงปลายชีวิตเนี่ยมันอ่อนแอแล้วอะแต่ทุกอย่างมันพังหมด
ไป ค่ะ อืม
ร่างกายก็แย่ มีทรัพย์สมบัติ ก็มีเรื่องที่จะต้องสับสูญหายไปหมดไม่มีเหลือเลย
อือฮึ
และสุขภาพก็แย่ด้วย เพราะงั้นเนี่ยตรงนี้ก็เรียกว่า
อืม
ชีวิตวิบัติเมื่อตอนอายุมาก
อืม
ตัวนี้เขาเรียกว่า เป็นตัวเลวร้ายที่สุดของชีวิต เนี่ยดวงนี้จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้น
อืม ต้องแก้ใช่ไหมอาจารย์
ดวงนี้ขอให้มาแก้ทุกปี
ค่ะ
แล้วพอถึงบ้าน บ้านปลายชีวิต จะได้จะได้ไม่เดือดร้อน
อือฮึ
เราก็ยังอยู่ได้
ใช่ โอ้ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เวลาหมดซะแล้วค่ะทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ และที่จะขาดไม่ได้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการดังต่อไปนี้ค่ะ ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆได้เป็นประจำที่นี่ทุกสัปดาห์เวลาเดียวกันนี้กับรายการหยินหยาง ทูเดย์ นะคะสำหรับวันนี้เอพร้อมด้วยท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์นะคะ ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ